ก็รู้สึกเหมือนกับความฝันเลยครับที่ได้เข้ามาได้อะ ผมมาคิดมาตลอดเลยนะว่าตัวเองอะไม่มีความสามารถกับไม่มีความกล้าพอที่จะทำอะไรแบบนี้ได้อะ ทั้งที่จริงๆแล้วอะผมอะอยากจะลองทำ VTube มาโดยตลอดเลย แบบได้มาคุยกับทุกคน
มาเนี่ย
ได้มาสร้างสรรค์ผลงานเพราะงั้นน่ะ
มัน จบยังไงอ่ะ
ก็เลยรู้สึกยินดีมากเลยครับที่ได้มาอยู่จุดนี้ได้อะ
ก็ ต่อไปแผ่เมตตาครับผมก็สเพสตาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดขอให้ข้าวเที่ยงอร่อยกันได้มีอากาศเย็นๆกินเธอครับพี่สาธุสาธุโอเคครับผมแยกย้ายแยกย้ายกับห้องกับห้อง
ถ้าผมต้องตกรอบไปอะ ผมไม่เสียใจนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่เสียใจเลยเพราะว่าผมอะได้ทำเต็มที่แล้วครับ แล้วก็ได้ถ่ายทอดสิ่ง
จริงเหรอพี่ จริงเหรอ
ที่อยากจะ
โรแมนติกมา
ได้ถ่ายทอดผลงานแล้วก็ได้ถ่ายทอดตัวเองออกไปแล้ว
ทำไม โรแมนติกจะตาย
เพราะงั้นนะไม่เสียใจหรอก มันจะเป็นอารมณ์แค่แบบเสียดายมากกว่าที่จะไม่ได้เจอกับทุกคนอีกแล้ว <laughs> ก็ฝากถึงเพื่อนๆเพกด้วยว่าช่วยพยายามในส่วนของเราต่อไปด้วย ขอฝากจิตวิญญาณกับความตั้งใจของเราอะให้ทุกคนช่วยสานต่อด้วย เพราะว่าเราเชื่อว่าถึงเราตกรอบไปแล้วอะแต่ปณิธานก็ความรักของเราอะจะส่งผ่านไปถึงเพกทุกคน แล้วก็มันจะส่งผ่านไปถึงผู้ชมทุกคนแน่ๆ <laughs> แล้วก็ฝากถึงรายการด้วยครับว่าขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสกับผม ขอบคุณที่แบบให้ผมได้ลองทำในสิ่งที่อยากจะทำจริง ๆ ถึงว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะแต่ทีมงานก็ดูแลผมดีมากเลยนะ เลยรู้สึกผูกพันกันเลยรู้สึกแบบผูกพันกันมากเลยเหมือนกับครอบครัวกันจริงๆเลยครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับผม
เคยได้ยิน ว่าพวกเราดูเข้ากัน I know she knows จริงๆก็คิดเหมือนกันอย่างนั้น ในห้องไม่ว่ามุมใดรับแขกหรือโต๊ะครัวก่อนนอนยังมัวทบทวนกระบวนถึงวันคืนที่เรา
ให้ผมเช็คก่อนว่าวันนี้หัวใจของคุณน่ะได้รับความรักพอหรือยัง ไหนดูดิ จุ๊บ <laughs> ไม่เศร้าอ่ะโอ้ยไม่เศร้าไม่เศร้า นี่ต้องฝากถึงคนดูทุกคนด้วยครับว่า ขอบคุณจริงๆครับที่คอยอยู่เคียงข้างผมมาตลอดอ่ะ ผมมาเป็นพวกที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย แต่ว่าพอมีพวกคุณคอยเชียร์อยู่อ่ะ ผมเลยรู้สึกรักตัวเองขึ้นมาได้ ผมที่บอกว่าตัวเองพูดไม่เก่งอ่ะแต่ทุกคนก็คอยชมว่าผมพูดเก่งพูดสนุก ผมที่บอกว่าตัวเองร้องเพลงไม่เพอแต่ทุกคนก็แบบ คอยบอกผมมาตลอดเลยถ้าว่าผมร้องเพลงเพอว่า ผมที่บอกว่าตัวเองไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ทุกคนก็คอยชมอยู่ผมอยู่เสมอเลยว่าผมเป็นคนเก่งอะ ดีใจมากเลยครับ ดีใจจริง ๆ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับความรักที่มอบมาให้อะครับ <laughs> แม้ว่าผมจะต้องแตกสลายไปแล้วอะแต่ผมอะ <coughs> ก็จะพยายามต่อไปครับผมจะไม่ยอมหยุดอยู่กับแค่นี้แน่ๆ จะคอยโอบกอดความรักของทุกคนแล้วก็เดินหน้าต่อไปครับผม ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ว่าขอให้รู้ไว้ครับว่าผมจะรักทุกคนตลอดไปครับผม <laughs> ขอบคุณมากจริงๆครับ